คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้หยุดฟังก่อนนะคะ เรื่องราวที่ไพ่จะสื่อสารดังต่อไปนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของคุณนะ เราลองมาดูกันว่าเรื่องราวนั้นคือเรื่องราวใดนะคะ อ่ะ ใบแรกมาเอาเลยละกันนะ หล่น ไพ่สี่เหรียญนะคะ ความมั่นคงทางการเงินนะคะ ดวงชะตาคุณกำลังจะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ มีความมั่นคงมากขึ้น เก็บเงินเก็บหอมรอมริบ มีโอกาสได้เงินได้ทองนะคะ ไพ่เดอะวิลมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภ หรือมีบุญมีวาสนาบางอย่างนะคะ หรือดวงชะตาชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะ ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ สิ่งที่ไม่คาดคิด สิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ กำลังจะเป็นไปได้ และกำลังจะเกิดขึ้นจริงนะคะ มีเรื่องเงินเข้ามาด้วยนะ ใครที่คุณรู้สึกว่าช่วงนี้เก็บเงินไม่ได้ เก็บเงินไม่อยู่ เดี๋ยวคุณจะเริ่มมีโอกาสในการเก็บเงินอยู่มากขึ้น มีโอกาสที่จะมีธุรกิจนะคะ ธุรกิจขนาดใหญ่ ธุรกิจอสังหา ธุรกิจโรงงานนะคะ ทำโรงงาน ทำรีสอร์ท ทำที่พักโรงแรม หรืออะไรก็ตามแต่ล่ะ ที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณเป็นกอบเป็นกำ หรือธุรกิจการงานที่คุณทำอยู่นะคะ รวมไปถึงไพ่ใบนี้ Wheel of Fortune เป็นไพ่มรดกก็ได้นะคะ สี่ถ้วย คุณกำลังจะได้โอกาสนะ โอกาสจากใครบางคน หรือจักรวาลกำลังจะมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างที่จะมีบุญมีวาสนาหรือบุญกุศลที่คุณสร้างสมมานะคะกำลังจะหนุนนำคุณให้คุณเป็นคนที่มีบุญวาสนาในเรื่องของการเงินเด่นชัดมากๆนะ มีเกณฑ์ที่จะมีชีวิตความเป็นอยู่ปากท้อง ที่มีความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์พรั่งพร้อมในทุกๆด้านนะคะ ชีวิตการกินการอยู่เครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไม้สอยหรือชีวิตภายในครอบครัวนะคะ ชีวิตคุณจะมีความสุขอะเหมือนเป็นคนที่มีเงินแล้วสามารถใช้เงินซื้อทุกอย่างได้อะไรประมาณนี้นะคะ จะมีโอกาสทางการเงินปาฏิหาริย์ทางการเงินเข้ามาในชีวิตคุณนะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ หนึ่งถ้วยนอกจากความโชคดีในเรื่องของการเงิน คุณกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามาด้วย รักครั้งใหม่การเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือใครบางคนกำลังจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะเข้ามาในรูปแบบของการเป็นคนรัก เข้ามาในรูปแบบของการเป็น partner ชีวิตนะคะ การเป็นคนที่เข้ามาสนับสนุนค้ำจุนช่วยเหลือดูแลคุณ แต่หลักๆเลยเนี่ย คนรักจะเข้ามาพร้อมกับในเรื่องของการเงินที่ดีด้วย อาจจะเจอคนร่ำคนรวยนะคะ มาเปย์มาดูแล มาคบคุณมา support ให้คุณประมาณนี้ สามเหรียญ คุณกำลังจะได้รับ การสนับสนุนค้ำจุน support บางอย่าง การช่วยเหลือ หรือคุณกำลังจะได้ส่วนแบ่งในเรื่องของทรัพย์สิน มรดก ผลประโยชน์ การเงิน หรือการแบ่ง เขาเรียกว่าการแบ่งมรดกก็ได้เนาะ หรือแม้แต่กระทั่งคุณถ้าเกิดในกรณีมีการร่วมหุ้นลงทุน แสดงว่าคุณกำลังจะได้ผลกำไร นะคะ แต่ที่เด่นชัดเลยอะเงินกับความรักเนี่ย คุณจะได้มาพร้อมๆกัน นะคะ รักมาพร้อมกับเงินเหมือนคนที่แบบ lucky in love lucky in game อะนะคะ สี่ไม้เท้า บางคนมีเกณฑ์ชะตาที่จะได้แต่งงานนะ มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานมงคล งานทำบุญบ้านใหม่ การขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลสมรส การงานที่เกี่ยวกับงานมงคลการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆก็เป็นไปได้ หรือการได้บ้านได้คฤหาสน์หลังใหญ่ประมาณนี้ หรือการได้สินสอดทองมั่นทรัพย์สมบัติ คือมันจะเป็นลักษณะเหมือนคนที่มีความบริบูรณ์พรั่งพร้อมในทุกๆด้านน่ะ แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของคุณนะ มันเหมือนกับว่าคุณมีบุญมีวาสนา บุญพาวาสนาส่งให้คุณได้เจออะค่ะ เจอคนรักที่ดี เจอคู่ที่ดี แถมเจอคู่รวย นะคะ แถมได้เงินได้ทองได้ธุรกิจได้อะไรประมาณนี้ เมจิเชียนเนี่ย คุณจะได้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตคุณน่ะ รวมถึง หลายๆคนคุณเป็นคนที่มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ มีจิตสัมผัส นะคะ เป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีญาณหยั่งรู้อะไรประมาณนี้ บางคนคุณอาจจะได้ทำในสิ่งที่คุณรัก อาทิเช่น การเป็นหมอดู ใครอยากเป็นหมอดูมีเกณฑ์ที่ได้เป็น หรือใครที่คุณมีเซนส์ว่าฉันจะได้สิ่งนั้น ฉันจะได้สิ่งนี้ ให้คุณเชื่อในเซนส์ของคุณนะ ให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ หรือพรสวรรค์ของคุณ ความรู้ความสามารถของคุณน่ะ กำลังจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ อนาคตที่สำเร็จก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่ฉลาดมากๆ 7ดาบนะคะ อาจจะได้เงินแบบลับๆนะ มีอย่างเช่นเงินทิปใต้โต๊ะ หรือเงินอะไรที่ได้มาแบบลับๆอ่ะ มีเกณฑ์ได้ นะคะ หรือเงินจากค่านายหน้า รวมไปถึงการเซ็นสัญญา การเซ็นเอกสาร การได้รับการเซ็นสัญญาทำเริ่มงานเริ่มโปรเจกต์ หรือการเซ็นสัญญาได้รับเงินก้อนใหญ่อะไรก็ตามแต่มีโอกาสที่จะได้ แต่จะได้เป็นเงินแบบลับๆด้วยนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่1เหรียญเหมือนกัน นะคะ มีแต่ไพ่เงิน เพราะฉะนั้น นะคะ คิดว่าพลังงานวันนี้นะ คนที่มีบุญวาสนาเท่านั้นที่คุณจะได้เจอพลังงานนี้ นะคะ คือการที่คุณกำลังจะมีเงินมีทอง มีความรัก มีความสุขนะคะ มีความสมบูรณ์บริบูรณ์พรั่งพร้อมในชีวิตคุณ นะคะ มีเงินมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดวันสิ้น ดวงชะตาชีวิตคุณกำลังจะเจอปาฏิหาริย์ นะคะ ปาฏิหาริย์ในความรัก ปาฏิหาริย์ทางการเงิน ปาฏิหาริย์ในเรื่องของการได้ เซ็นสัญญาหรือการได้เงินก้อนใหญ่แบบลับๆ หรือมีใครที่เขาเข้ามา อยากที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ เขาอาจจะเอาสินสอดทองมั่น บ้านที่ดินนะคะ ของกำนัลอะไรก็ตามแต่ที่มีมูลค่ามา support ให้คุณ มาสู่ขอคุณนะคะ หรือมาแบบ จัดงานจัดการยกมรดก ยกทรัพย์สิน ยกบ้าน ยกที่ดินให้คุณก็ได้ประมาณนี้ นะคะ ใครที่เก็บเงินไม่อยู่เดี๋ยวคุณจะเริ่มมีการเก็บเงินอยู่ ใครที่คุณรอในเรื่องของผลประโยชน์ ผลกำไรส่วนแบ่งเดี๋ยวคุณจะได้ นะคะ พลังงานดีมากเลยนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าไพ่ Wheel of Fortune ต้องเป็นไพ่ของคนที่มีบุญวาสนามากพอสมควรนะ แล้วคุณจะได้เจอกับคลิปนี้นะคะ แล้วคลิปนี้พลังงานนี้จะเกิดขึ้นจริงกับคุณ ภายในระยะเวลาเร็วสุด 1-3 เดือน นะคะ โชคดีมีความสุขนะ สวัสดีค่ะ